ราคาไม่เท่ากัน เราให้แบบดีให้เลย
ขอบคุณนะครับ
ไม่มีความสามารถไม่มี หน้าตาดีไปวันวันมนัสนกกัญญาทิพย์ทีดี20
สวัสดีค่ะทุกคนนี่สาวหล่อของเรานะคะเนื่องจากว่าเขาติดแกรนด์แดนเซอร์ค่ะทุกคนวันนี้ก็เลยต้องมาโชว์ตัวค่ะ
แต่จะบอกว่าเมื่อกี้ป๊าป๊าทักวันนี้ทำไมผมยาวกันหมดเลยอะ
จริงเหรอเอ้ย
เพราะว่ามีแต่คนทำผมยาวกันมา
ตัวผมยาวผมสั้น
ผมครึ่ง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 
ไม่บอกผมรักคุณนะ
เบอร์แล้ววันเนี้ยจากท่าเต้นจนเบลอร์แล้วตอนเนี้ย
โอเคทุกคนเป็นไงบ้างตื่นเต้นปะ
วันนี้น่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่ามันได้เต้นเยอะแต่ว่าหลักๆมันไม่ค่อยมีอะไรนะก็เต้นกับเพื่อนอะ feel นั้นมันไม่ได้เต้นแบบทั้งเพลงขนาดนั้นได้เต้นแบบเปลี่ยนคนละท่อนอะไรอย่างนี้ใช่แต่หลายเพลงก็เลยจะจำได้ไหมแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวรอลุ้นนะคะว่าแจงจะเต้นเป็นยังไงก็อาจจะแบบถ่ายนิดๆหน่อยๆนะคะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เพลงเนาะ
ใช่มันมีเพลง
ก็เดี๋ยวค่อยมาถามความรู้สึกแล้วเก็บ insert ให้เยอะๆนะคะทุกคน
ใช่โอเค
โอเค ยังไงคะกลับแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เฮ้ย
ยังไม่ได้เต้นยังไม่ได้แข่งเลยอยู่ไหนคะรถลืมไปหมดแล้วตอนนี้
แล้วไปไหน แป๊บนึงนะ
เฮ้ย
อยู่นี่อยู่นี่
จะบอกว่าเรามาเอาของ
เพราะว่า
เคยบอกป๊าป๊าไปว่าถ้าเราเข้ารอบตอนออดิชั่นเราจะเอาไวน์มาให้เพราะป๊าป๊าชอบไวน์หรือเปล่า
เฮ้ย ติดสินบนหรือเปล่า
ไม่ได้ติดสินบนแต่ว่าอันนี้คือแบบขวัญ
ให้ผู้ใหญ่อะเนาะ
ให้ผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ก็ไปเดี๋ยวดูกัน
ไปเอาเลย
นี่ค่ะเป็นไวน์ของอิตาลีที่ผลิตจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะก็เอามาให้ป๊าป๊า
ถือไปเลยเหรอ
ถือไปเลยแหละไป
นี่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาให้กำลังใจพี่แจง
เน้นจอยนะวันนี้ทุกคนเพราะว่าวันนี้เขาไม่ได้เก็บคะแนนอะไรแต่ว่าเขาอยากดูว่าเราเข้ากับศิลปินเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เขาเรียกว่า feel สันทนาการเนาะ
ใช่
จำลองออกงานคอนเสิร์ตนี่
เดี๋ยวมารอดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
โอเคค่ะ
เอาเฉพาะตอนแบบเต้นสวยๆลงแล้วกันนะ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะพี่มิลินก็เข้ามาในหอเรียบร้อยค่ะจะบอกว่าคนเยอะมากซึ่งก็จะเป็นแบบว่าแฟนคลับของศิลปินของเรานะคะของ MGI เนาะซึ่งแบบเยอะมากทุกคนให้ดูบรรยากาศดีกว่าว่าเยอะแค่ไหนนะคะแต่อันเนี้ยยังมาไม่หมดนะบอกก่อน
ไม่ได้นะร้อยเดียว
นี่ค่ะทุกคนอลังการงานสร้างมากนี่บอกก่อนนะว่าเป็นแฟนคลับทั้งนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแดนเซอร์สวัสดีค่ะ ฝากพี่แจงด้วยนะคะ
ฝากพี่แจงฝากโจเจียอีกคนนึง ทีมเดียวกัน
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะเจอผู้เข้าประกวดค่ะ กำลังทำหน้าที่อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขายในไลฟ์ TikTok แล้วก็ในหอนะคะ ก็จะช่วยบอสขายไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้น หรือว่าเฟรนช์ฟรายหมูทอด แล้วก็เครื่องดื่ม เป็น feel เหมือนงานวัดนะจริงๆ งานวัดย่อมๆอะไรอย่างเงี้ย และตอนนี้ยังไงคะ
แล้วตอนนี้ยังไงคะ
เกือบตก ตามมาตามมา ป๊าป๊าขายของอยู่
เหมือนอุ้มลูกอะ มาค่ะนี่นะก็จะเป็นแบบว่าหลังครัวระวังระวัง
ป๊าใส่ชุดหล่อมาก
โอ้
ว่า
โอ้ ให้แบบดีให้เลย
ขอบคุณนะครับ
นี่เป็นไวน์จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณนะครับ
น่ารักมากเลย โอเคป๊าป๊าน่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ได้ค่ะ เออ
โอเคเราอันนี้เราไม่ขาย
<laughs> อันนี้เราไม่ขาย
โอเคนิดๆหน่อยๆตามสัญญานะคะ
ใช่ เราเคยเอ่ยวาจาไปแล้วเราก็ต้องทำ
ต่อไปก็ต้องเตรียมตัวไปเต้นนะ
โอเค ไปเป็นแดนเซอร์แล้วก็ไปเป็นคนขายของนะคะไปค่ะ มาทำอะไรที่นี่คะ
มาเติมพลัง
ไหนกินข้าวเหรอ
ไม่ขึ้นแม่บอกไม่ขึ้น
ขึ้นไม่ได้เหรอแม่
เยาวชนดูเยอะ
เขาเรียกว่าอะไร
เก๊กฮวย
เออ
แหมเมื่อกี้อะเอาให้บอสอะทำเลย
ป๊าป๊าช่วย
ทีมงานอย่าลืมนะครับไปขายตามบ้าน
ก็มาเติมพลังเนาะพร้อมที่จะขึ้นไปโชว์เนาะโอเคเดี๋ยวรอดูนะ
เดี๋ยว feel ไม่มา
โอเคได้สู้ๆนะคะ
สวัสดีครับ ผมแจง MJ Special ไม่มีความสามารถ ไม่มี หน้าตาดีไปวันวัน อนัทนกกัญญาทิพย์ทีดี20อยากมีแฟนเป็นพี่แจงจ้ะ
อ่า
ทุกคนคะ เมื่อกี้เนี่ยพี่มิลินมาไม่ทันเพราะว่ามีสปอนเข้า แล้วแบบพอมาถ่ายนี่ก็คือแบบเห็นแต่ตูดพี่แจงค่ะ ว้าย นี่
อยากเห็นภาพนะใช่ไหม ต้องชื่นชมนะวันนี้เราไม่ได้คาดหวังให้เขาเต้นเก่งแต่เราคาดหวังให้เขามีสติและเขาก็มีสติแล้วจ้า
เขาไม่ตื่นเวทีแล้วเนาะ
เพราะว่าเขาดื่มน้ำเก๊กฮวยก่อนขึ้นเวทีนั่นเองซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วใครที่ทำอะไรแล้วตัวเองจะรู้สึกดีขึ้นรู้สึกสดชื่นแล้วก็มีพลังขึ้นก็ทำไปเถอะเขาก็ทำผลงานออกมาได้น่าภาคภูมิใจนะทุกคนว่าไม่ได้ก็ได้รับเสียงเชียร์เสียงกรี๊ดที่ดังกึกก้องแล้วก็ทำตามที่ซ้อมทำตามที่เตรียมได้ครบทุกอย่างถึงแม้การเต้นโอเคอาจจะมีคนที่เก่งกว่าเต้นได้ดูดีกว่าแต่เราก็มีเสน่ห์ในแบบของเราแล้วเราก็มั่นใจว่าเขาก็พัฒนาขึ้นจากวันแรกจริงๆ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะพัฒนาขึ้นอีกเรื่อยๆเรื่อยๆยังเหลือเวลาอีกหลายวันรอดูได้เลยครับ
มีเวลาซ้อมไหมคะหมายถึงคุณครูเลย
ไม่ถาม คุณครูมีว่าคุณครูเคลียร์ได้แล้วคุณครูแบบไม่ว่างแค่วันเดียวแต่ว่าคุณแจงนี่จริงว่างานเขาคนดังอะเนาะอีเวนต์ละตัวแล้วก็เดี๋ยวดังขึ้นอีกเรื่อยๆอีกด้วยก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาจะจัดการงานของตัวเองได้หรือเปล่าเพราะว่าตัวมิลินเองก็งานเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงนี้เขาก็ระหองระแหงกันอยู่ด้วยไง
ว้าย <laughs> ไม่ก็แบบว่าเสน่ห์แรงอะไรอย่างงี้พี่แจงเขาก็เสน่ห์แรงนะทุกคนเนาะก็
ก็แบบ แต่เดี๋ยวยังไม่หมดทุกคนเมื่อกี้คือมันเป็นการเต้นที่เขาดีไซน์โชว์มาว่าอ่ะเราต้องอยู่ตรงนี้นะทีละคนนะยังไงนะ pattern เป็นอย่างนี้นะแต่เดี๋ยวในลำดับต่อๆไปมันจะ
ใช่
relax ขึ้นมันจะ chill ขึ้นเดี๋ยวจะได้เห็นคุณแจง
ใช่
MJ Special ในเวอร์ชันที่เป็นแจงจริงๆแบบ 100% แน่นอน
แล้วมี battle กันด้วยนี่เมื่อกี้
อ๋อไม่ตายนะจ๊ะไม่ตาย
ชนะเลิศไหม ไม่ตายเนาะ
ไม่ชนะเลิศแต่ไม่ได้ที่โหล่แน่นอน
เลิศก็เดี๋ยวรอนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อพี่แจงจะออกมาโชว์ยังไงต่อแล้วก็รอดูนะคะ